สวัสดีครับ ผมนบนะครับกับ MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับวันนี้เราอยู่กับรถนะครับที่เปิดตัวใหม่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับสดๆร้อนๆที่เพิ่งจบไปนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับขวัญใจมหาชนนะครับรุ่นใหม่เลยล่าสุดของ MG นั่นคือตัว MG S5 EV ที่อยู่ข้างๆผมนี้เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับกับการเปิดตัวของเขาและได้รับการยอมรับนะครับจากยอดจองนะครับในงานถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมาก เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาชมเจ้ารถ S5 EV คันนี้อันนี้จะเป็นรุ่น X นะครับสีพิเศษนะครับเป็นสีแชมเปญไทเทเนียมนะครับสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันตัวไฟด้านหน้าเขาจะแบ่งเป็น2 layer นะครับด้านบนจะเป็นในเรื่องของตัวไฟ daytime และไฟเลี้ยวในโคม ตัวนี้ออกแบบมาได้สวยงามมากๆ ส่วนไฟส่องสว่างจะอยู่ด้านล่าง ตัวนี้เป็นไฟ LED ทั้งคู่ ด้านหน้าตกแต่งด้วยคิ้วนะครับสีดำด้านล่างนะครับ ยังมีนะครับ Adaptive Grille มาให้ด้วย ช่องเปิดปิดระบายอากาศอัตโนมัตินะครับโลโก้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับมีความสวยงามมากๆนะครับกับตัวรถและดีไซน์ออกมานะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันครับว่ามีความสวยงามขนาดไหน เรามาชมด้านข้างกันนะครับด้านข้างของเจ้ารถ S5 นะครับ EV คันนี้นะครับให้ล้อมาขนาด 18 นิ้วเป็น Bridgestone Turanza นะครับเป็นยางรถไฟฟ้าที่ดีเยี่ยมเลยนะครับในการใช้นะครับ ให้ความนุ่มนวลนะครับแล้วก็ความประหยัดมากๆนะครับตัวล้อนะครับก็จะเป็นล้อลอยขนาด 18 นิ้ว two-tone สีดำตัดด้วยสีโครเมียมนะครับเป็นแบบปัดเงาและตรงกลางมีในเรื่องของตัวโลโก้ MG ให้ด้วยนะครับส่วนด้านข้างขึ้นมานะครับก็จะเป็นกระจกอันนี้จะตัดเป็นสีดำมาพร้อมกับตัวกล้องรอบคันนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ในตัวของกระจกนะครับมองข้างด้วยพิเศษเลยคันนี้เราแต่งโชว์ในเรื่องของตัวหลังคา wrap ตั้งแต่หลังคายันเสา A ทำให้รถดูมีความสปอร์ตและความสวยงามมากยิ่งขึ้นใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับในส่วนตัวหลังคาดำนะครับผมตัวหลังคาเขาก็จะมีในเรื่องของตัว rack หลังคามาให้ด้วยนะครับสามารถใส่ในเรื่องของตัวที่วางของได้ด้านบนนะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัวคิ้วกันกระแทกด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยคิ้วนะครับสีเงินสวยงามมากๆนะครับกับด้านข้างของเจ้าตัว ZS EV นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับว่ามีอะไรพิเศษให้บ้างกับเจ้า ZS EV คันนี้ เรามาชมด้านท้ายนะครับของเจ้าตัว S5 EV คันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ด้านบนนะครับอย่างที่เมื่อกี้นะครับผมแจ้งไปในเรื่องของตัวด้านข้างก็จะเป็นการ wrap หลังคาเนาะตัวนี้ wrap ยาวมาถึงตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับแล้วก็มีไฟดวงที่ 3 ที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟท้ายแบบยาวเป็น LED เส้นมีความสวยงามและดูสปอร์ตมากๆส่วนโลโก้ตรงกลางก็จะเป็นสีโครเมียมมีตัวกล้องรอบคันมาให้เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะครับตัวนี้ประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้าและก็ตัว tailgate นะครับตัว tailgate เราจะเป็นสีเขียวแบบใหม่ด้วยนะครับดีไซน์ออกมาสวยงามจริงๆนะครับเพื่อให้ความสวยงามของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูท้ายไฟฟ้าให้ดูนะครับ ห้องสัมภาระนะครับภายในนะครับมีความกว้างขวางและปรับ layer นะครับตัวนี้สามารถปรับ layer ได้ 2 ระดับ แบบแน่เป็นแฟลตไปเลยนะครับปรับเป็นเพิ่มพื้นที่ด้านล่างก็ได้หรือจะแบ่งเป็น2ส่วนก็ได้ในเรื่องของ สาย Emergency อันนี้ก็มีมาให้กับรถด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับกับห้องสัมภาระของเจ้ารถ S5 นะครับ EV คันนี้นะครับมีความสวยงามนะครับแล้วก็ให้อุปกรณ์มานะครับมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในตัวรถกันครับว่าจะสวยงามขนาดไหน เรามาชมภายในกันนะครับตัวคอนโซลด้านหน้าจะแบ่งออกแบบมาแบบ2 layer นะครับตัว หน้าจอมัลติมีเดียก็เป็นขนาดใหญ่ตัวนี้เป็นขนาด 12.8 นิ้วเลยมีความชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือแอปพลิเคชันด้านหน้าตัวนี้นะครับใช้ YouTube ได้แล้ว YouTube TikTok Spotify มีให้ในเครื่องเลยส่วนหน้าจอกลางในเรื่องของแสดงสถานะก็จะเป็นขนาด 10.5 นิ้วที่ใหญ่ขึ้นมากว่าเดิมที่เป็น 7 นิ้วนะครับ ถือว่าชัดมากนะครับแล้วก็มีดีไซน์ที่สวยงาม คอนโซลกลางนะครับมีที่วางแก้วให้แล้วก็พร้อมกับ Wireless Charger ตัวนี้นะครับจะเป็นกุญแจของเขาเป็นกุญแจแบบใหม่ที่ออกแบบมาดีไซน์ได้สปอร์ตจริงๆนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ตัว MG ส่วนเกียร์ก็จะเป็นแบบกลมใช้งานได้ง่ายเป็นแบบมินิมอลนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังและพิเศษกว่านั้นคือปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับผม ตัวดีไซน์ภายในนะครับก็จะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น X หรือรุ่น V ตัวนี้นะครับชาร์จไฟครั้งหนึ่งเราวิ่งได้ถึง 416 กิโลถ้าเป็นตัวท็อปก็จะเป็น 540 กิโลนะครับชาร์จไวนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเองนะครับในเรื่องของ S5 ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าชาร์จไวนะครับตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวนี้ก็มีปุ่มลัดแล้วก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ได้สวยงามออกแบบมาใหม่นะครับในส่วนตัวของกระจกนะครับ 4 บานก็จะเป็นปรับลงออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับผมมีรวมถึงตัวผ้าม่านนะครับตัวสลูปเราก็มีมาให้แล้วก็ในส่วนของตอนหลังก็จะมีในเรื่องที่เท้าแขนด้านหลังด้วยมีความสวยงามและครบคันขนาดนี้นะครับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากันครับผม เป็นไงกันบ้างครับชมตัวรถไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันเจ้า MG S5 EV คันนี้นะครับราคาเปิดตัวในงานโปรโมชั่นตอนนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 899,900 บาทนะครับและรุ่น X นะครับราคาเปิดตัวในงานจะอยู่ที่ 829,900 บาทนะครับตอนนี้เราขายอยู่ที่ 779,900 บาทหรือเลือกรับ ตัวดอกเบี้ยพิเศษนะครับดาว 25 ผ่อน 4 ปีมีดอกเบี้ยพิเศษให้กับคุณลูกค้าทักเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือใครที่สนใจให้เราแต่งชุดแต่งสวยๆเรามีให้เลือกมากมายวันนี้นะครับผมนพขอลาไปก่อนก่อนจากกันนะครับใครสนใจติดต่อผมโดยตรงก็ได้นะครับ 0971054147 นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ